สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ สำนักวาติกันฉลองครบ หกสิบห้า ปีชีวิตสงฆ์สมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่ สิบหก ทรงให้โอวาทต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกนับแต่ทรงสละตำแหน่ง วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเป็นประธานในพิธีฉลองครบ หกสิบห้า ปีชีวิตสงฆ์ของสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่ สิบหก ณ ห้องประชุมเคลเมนส์ที่ แปด ในพระราชวังวาติกัน ท่ามกลางบรรดาพระคาร์ดินัลกว่า สามสิบ องค์ รวมถึงแขกรับเชิญอื่นๆที่เข้าร่วมในพิธีอีกจำนวนมาก สมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่ สิบหก พระองค์ได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนจะเป็นวันครบรอบ หกสิบห้า ปี โดยพระองค์ทรงรับศีลบวชวันเดียวกับมงซินยอร์เกยอร์กรัสซิงเกอร์ พระเชษฐาของพระองค์ แต่วันนี้ท่านไม่ได้มาร่วมงานด้วย พิธีวันนี้เริ่มขึ้นด้วยการขับร้องจากคณะนักขับร้องประสานเสียงซิสติน ต่อด้วยคำปราศัยของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส
Cattedrale
ซึ่งพระองค์ตรัสถึงคำพูดของนักบุญเปโตรที่ตอบคำถามของพระเยซูเจ้าที่ว่าท่านรักเราไหม
di Freising del ventinove giugno millenovecentocinquantuno.
นักบุญเปโตรก็ตอบ ว่า
Ma qual è la nota di fondo
พระเจ้าข้า พระองค์ก็ทรงทราบอยู่แล้วว่า
che percorre questa lunga storia?
ข้าพเจ้ารักพระองค์ นี่แหละคือคำที่จะมีอำนาจเหนือ ชีวิตสงฆ์
In una delle tante belle pagine che lei
ที่จะถวาย ชีวิตทั้งครบเพื่อรับใช้
dedica, quanto è bello e vero questo.
และนี่ คือเทวศาสตร์ที่แท้จริง
Perché è qui, lei ci dice, in quel mi ami che il Signore fonda il pascere. Perché Signore, tu sai
สมเด็จพระ สันตะปาปาฟรังซิสตรัสต่อไปว่า
tutto, tu sai
สมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่
che ti amo.
สิบหก พระองค์ยังคงทำหน้าที่รับใช้พระศาสนจักรต่อไปโดยมิหยุดหย่อน
Come la ricerca dell'amato. È questo che lei ha sempre testimoniato e testimonia ancora oggi,
เพื่อสนับสนุนพระศาสนจักรให้ เติบโตขึ้นอย่างเข้ม แข็งและเปี่ยมด้วยปรีชาญาณ
che la cosa decisiva nelle nostre giornate
และพระองค์ทรงทำเช่นนี้ จากอารามมารดาพระศาสนจักรอารามเล็กๆในวาติกัน
di sole o di
นี่แสดงให้เห็นถึงมุมเล็กๆที่ถูกลืมแต่ยังมีความสามารถที่จะ
E che il Signore sia veramente presente,
ทำประโยชน์ได้
che lo desideriamo alla tempesta,
ซึ่งวัฒนธรรมแห่งการทิ้งขว้างทุก วันนี้มีแนวโน้มที่จะผลักไสผู้สูงอายุที่เรี่ยวแรงกำลังวังชาถดถอย
proprio come accade a Pietro. Questo amare e questo credere e quello avere lo sguardo e il cuore rivolto a Dio. Lei, Santità, continua a servire la Chiesa,
ที่อารามคณะฟรังซิสกันก็เหมือนกัน
non smette di contribuire,
ที่นั่นแม้จะเป็นเพียงเสี้ยวส่วนเล็กๆ
è tutto il contrario.
แต่นักบุญฟ
E questo permetta che lo dica con forza il suo successore,
รังซิสก็ได้ก่อตั้งคณะฟรังซิสกันขึ้นและใช้ชีวิตสงฆ์ที่นั่นอย่างดีกระทั่งสิ้นใจ
che ha scelto di chiamarsi Francesco,
พระญาณสอดส่องของพระเจ้าประสงค์ให้สมเด็จพระสันตะปาปา
perché il cammino spirituale di San Francesco,
กิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหกทรงมีสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเหมือนกับที่อารามคณะฟรังซิสกันอย่างแท้จริง
così la Provvidenza ha voluto che lei, caro confratello,
ที่ซึ่งมีความเงียบ สงบ
giungesse in un luogo per così dire propriamente francescano,
สันติ มีความเข้มแข็ง ความเชื่อมั่น ความสมบูรณ์ ความ เชื่อการอุทิศตน
dal quale promana una tranquillità,
และความสัตย์ซื่อ
una fiducia,
ซึ่งเป็นการเอื้อต่อพ่อ
una maturità,
มากๆ อีกทั้งยังสร้างความเข้มแข็งให้กับพ่อและกับพระ
una fede, una dedizione
ศาสนจักรทั้งมวล
e una fedeltà che mi fanno tanto bene e danno tanto forza a me e a tutta la Chiesa. E anche mi permetto, anche di lei viene un sano e gioioso senso dell'umorismo, della fede.
ที่สุดสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงอวยพรต่อสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหกทั้งในพระนามของพระองค์เองและในนามของพระศาสนจักรทั้งมวลโดยทรงภาวนาขอให้สมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหกยังคงรู้สึกได้ถึงสัมผัสของพระเจ้าผู้ทรงเมตตาพระผู้ทรงสนับสนุนให้พระองค์ทรงมีส่วนร่วมในงานของพระศาสนจักรและเป็นประจักษ์พยานแห่งความรักของพระเจ้าให้กับพวกเราเพื่อว่าพร้อมกับนักบุญเปโตรและเปาโลพระองค์จะยังคงชื่นชมยินดีกับความสุขอันยิ่งใหญ่ได้ในขณะที่พระองค์ทรงเดินทางไปสู่จุดหมายแห่งความเชื่อ หลังจบการขับบทเพลงถวายพระพรของคณะนักขับร้องประสานเสียงซิสตินคำอวยพรของพระคาร์ดินัลแกร์ฮาร์ดมุลเลอร์ประธานสมณสภาแห่งความเชื่อและพระคาร์ดินัลแองเจโล โซดาโนหัวหน้าคณะพระ
Cuore ad colloquito.
คาร์ดินัลตามลำดับแล้วสมเด็จพระสันตะปาปา
Lei ha reso presente sia l'ora della mia ordinazione sacerdotale,
กิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหกตรัส ขอบคุณทุกคนที่อวยพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส
sia anche la mia visita duemilasei a Freising, dove ha rivissuto che
พระองค์ตรัสว่า
così,
พระทัย ดีของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตั้งแต่ช่วงแรกๆของการเลือกตั้งพระสันตะปาปา
con queste parole sento
เป็นต้นมานั้น
che ha interpretato l'essenziale
ตอกย้ำพ่อทุกชั่วขณะชีวิตของพ่อ
della mia visione del sacerdozio,
ที่นี่ มันเป็นบ่อก เกิดของแรงบันดาลใจที่แท้จริง
del mio operare. E sono grato per la cucina
สำหรับพ่อ คุณงามความดีของพระองค์
adesso combinare tanto tempo,
ช่างงดงามกว่าความงามใน สวนวาติกัน
da tetto a tetto
พระองค์ทรงเป็นที่พักพิง
e quasi presente istanze di
ทำให้พ่อ รู้สึกได้ว่าพ่อได้รับการคุ้มครอง
Grazie Cardinale Müller per il suo lavoro che fa e che per presentazione di testimoni sul sacerdozio.
จากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่
Nei quali cerco di aiutare
สิบหก
anche con fratelli
ทรงสะท้อนให้เห็นถึงความหมายของการกล่าว
di
คำขอบคุณ
entrare sempre di nuovo nel mistero
ซึ่งนี่นับเป็นการตรัสให้โอวาทต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกนับแต่ทรงสละตำแหน่ง
che il Signore ci dà nelle nostre mani.
โดยพระองค์ทรงยกข้อความภาษากรีกในการ์ดที่ระลึกโอกาสถวายมิสซา
Manda a quella realtà di ringraziamento,
แรกของพระองค์ความว่า
a quella nuova dimensione
ไม่เพียงเฉพาะมนุษย์เท่านั้นที่จะมีคำขอบคุณ
che Cristo ha dato. Lui ha trasformato in grazie,
แต่ยังมี การเปรียบเปรยที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ในพิธีกรรมในพระวรสารและในพิธีบูชาขอบพระคุณ
in benedizione, la croce, la sofferenza,
ด้วย
tutto il male ha trasformato
ซึ่งคำว่ายูคาริสโตเมนในภาษากรีก
la
นั้น
vita, il mondo,
จะนำเรากลับไปสู่สภาพ
il peccato e dà ogni giorno
ความเป็นจริงของ คำขอบคุณ
il,
ในมิติใหม่ที่องค์พระคริสต
la morte.
เจ้าทรงกำหนด
Grazie a tutti voi,
และทรงแปรเปลี่ยนคำขอบคุณ
Signore ci benedica tutti.
คำ อวยพรกางเขน
Grazie Santo.
ความทนทุกข์ทรมาน รวมทั้งความชั่วร้ายทั้งหมดทั้งมวลในโลกด้วย แล้วนั้นพื้นฐานของชีวิตและโลกก็จะแปรเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง พระองค์ประทานปังอันทรงชีวิตเที่ยงแท้แก่เรา ซึ่งจะอยู่เหนือคำขอบคุณตามประสาโลก อันจะทำให้เราหนักแน่นในความรักของพระองค์
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ